เช้าแล้วเช้างานกองบุญไปชื่อเขนมชเขากินแล้วหมื่นสังเขาบอกงานนั่นเจ้าได้สาวสั่นเนาะงานกองบุญกองทานโดยตูมืก็ไปทำบุญทำบุญน้องสาวตามกองบุญนะโดยน้องสาวเตูทำกองบุญ ไดีพ e. ่อแม่พ 10, ี่น้องเนาะมื่อนีนเข้ากลับมาหา่อตู้พายอีกแล้วอยู่เพื่อนอยู่ซานพ่นเนาะกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายามทพ่อตู้พายพะว่เพันอยู่เพื่อนอยู่ซานอยู่มื่อนีนเนาะทางพ่อบอยก็ได้เดินทางเข้ามาหาทาง่อตู้พายนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้มีโอกาสช่วงเช้าๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาเยี่ยมมายามพ่นนั่นแหละเนาะไม่ว่าอย่างไรกสิพ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันทาง่อตู้พายแล้วก็ขอ ขอบุญขอบคุณน้ำเอฟซีที่ดูได้ตินจนจบเลยป้าป้าลุงลุงที่เข่ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องบ่าวบอยนั่นแหละเนาะพอ่อแม่พี่นอ้องหรือว่าพี่พี่น้องน้องเนาะก็ามาให้กําลังใจบ่าวบอยเนาะพอ่อแม่พี่น้องก็คลิปนี้ก็สีพาพอ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันทางโอตูพายนั่นแหละเขาก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางโอตูพายอีกมือหนึ่งเนาะพอ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นการบ,บริษัทไปเกี่ยวข่าวเกี่ยวน้าเมื่อนี้กันเนาะกับบริษัทไปเกี่ยวข่าวเกี่ยวน้ารับจ้างนั่นแหละเนาะเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาาาาาสเข้มหทง พันอะไรเนาะพันก็นอยู่เกอนอยู่ซานกัสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ากันเลยทางประตูพายเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อพ่อตูเด้อสบายดีเลยมาได้มาเน,นี่ยน้ำบังอันเนี่ยนะพ่อตูกันเลยนี่แหละพี่น้องเลยละมาหาพ่อตูอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้เรากระไดมาเอาลงกันเล็กเล็กแน่นอนทางพ่อตูกับเราได้ไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำดอกวันนี้กระได อยู่เฮือนเอออยู่เฮือนพักผ<ม>่อนกับแม่ล่อพอนนะักผ่อนเนาะเมื่อยคือว่าอะไรไปขูมืออะไรอันนี้นเาราละลายแล้วนะครับทุกท่าขารก็ลายตื่เนะเนาะเมื่อยแน่ก็ก็บอกก็อยากพักผ่อนอย่างเช็นบุญทำทานนะเนาะนานสิริตบาบานเถอะนะโอ้พอได้ต่อบุญต่อวาสนาเนาะคุกท่าเนาะเออพอได้ต่อวาสนาเขียนไป ต่างผักพรสักเครื่องแน่นะเครื่องแน่เมนบ่มีผู้สักให้เลลูกเมียก็บ่มีแหละตัดเอิงนี่แหละคนสักเครื่องให้ห่วยถ้ามีไปเกี่ยวข่าวบ่มีบ่ผู้สาวแบบนั่นบ่มีได้ไปหันได้โอ้โนี่แต่ลูกแต่ลานเนาะมีแต่คนมีมีผัวมีอันลูกเนาะเออมีผัวมีลูกมันบ่มีเชื่อผู้สาวผู้สาวก็บอกขันไส้กันแล้ะกูมือนีเนาะ ก็าม,มาลูกวารานเรื่องานใช่ปะให้ลูกร้านเลยบวเดินลูกร้านก็นี่เขาก็เห็นเรียบเลยสักเองก็มบบาลนยเนากนุน่งเครื่องกับ,บาได้เปืองบ๊ไดอเนาะตัวหนึนน่งสองตตัสองตเลยเนาะเขาเวลาเากระักเขาบเมยเมืม่อดเมยเอาเกิดเศร้าเศาคนเดียวให้ไปซชกนงยมาแรงผัดนุ่งผ่าสล่งเนาะกับบได้เปรืองบได้ดอกอ๊วยหมักเอ้บักปวดบไดยตูพายเกิดเป็นคนสันเนาะตั้นกับคนกั ในชีวิตกับบุเพียงพ่อมาได้ฮะนะแมนแมนมมันก็ยังขาดเนาะขาดอะไรความมันถูกยากแมนมันก็ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งคือว่าขาดคู่ครองนะเนยขาดไรขาดไยสิงนลยอย่างกันในครอบครัวนี่แหละในชีวิตเนาะดูไปกลาว่ากลางอันซบะอร์มันถามวันเนยมาล้อตาลิโอถามหนถามว่าเอาคอยว่าเจ้านั่งเฮียงกันกันน้องหลัดซิมีวัาจิแต่งานนี่ หมอฮาวะธรรมดามันเข้าถ่ายไปนั่งเข่ากันสิซื้อเข้าถ่ายแบบรูปเห็นหน้าโปกเออหมอบหบอแม่งก้มจริงเนาะเหาอะเนาะยังไม่ได้เห็นน้องหลัดเสียมีเหาออืมแค่เห็นหน้าโปกกี่ซื้อจ้นแล้วมันก็ธรรมดาเนาะประตูเนาะธรรมดาเมนบ้องอุปกรณ์ยังมากมายแบบนั้นแค่ว่าเอารูป วางไว้เออเห็นหน้าปกว่าเออเอ,อ,อยากแบบให้นอคอนคลิกเข้ามาดูเอออันนี้เฮากับบริวารไปหา,หาหลอกลวงคณนั่นคนนี<อ>้<อ>ไม่ำไ้ไ <ป S 1> ห,หลอกไปได้ยัยงไม่เห็นหนา้าเพื่อนโดยโดยคืยบบอบ่าวบอยนี่กับต็ดคลิปไปกับโมเมนต์สิว่าเออไปหลอกใส่ครับคนนั่นคนนี้เพื่อเอาถามเฮากับสมุดซื้อนะพ่ตูนะเอเคความสมุดมันกับบริวารไปหลอก ตัวเอฟซียางสั้นอย่างซี่ลราเฮ้าก็บวอเได้อันนั้นหอกเอฟซีเนาะเขากันเขาก็ว่าความจริงเนาะแมนคือฟุตวอานั่นแหละมันจะมีแต่แปลงแต่แปลงีโรลดเนาะโดยตัวคือแต่งผ่านมาแล้วบอกมาตัวได้ก็ว่าได้คือกูมือในเลิกแลวก็ว่าเลิกเนาะแมนแมนแมนเลิกเลวก็ว่าเลิกโดยกูมือเนี่ยก็ไม่ได้ชนไ้นํายังไม่ได้ชนแล้วข้าเจ้าเลิกเลยเนาะโดยไม่ได้ชนใจเรื่องเฮือนใจเรื่องที่ เอาสิเข็ดสีจางเอาสิหามาแนวใดเนาะมันสิได้สิมีคือเก่าแนวเดียวดอกจังอีจีอะไรเนาะโอ้ยคือปรตูเงินคำบนบุนี้แต่น้อมมารับกับขิดน้ำมาเฮือนน้ำซ่านนี่แล้วเยอะมากมามันจบกันเสรเนาะโลยเลยเพรนั่นมันมีเงินนี่คำนี่แหละหาไปกันยังพอาะปนี้แล้วได้แซนอะไรไดกับน้องเือกมาซื้อแมนเนาะ เอาหมดเชื่อมหมดเสื่อมเงื่อนเสียคะแนนแบบไปตัวแหละแค่นอนบอกว่าเชียเรียบบ้านการมือันยังเนาะมันก็อีกแบบนึงแมนเมนคอมพิวเตอร์มันลายสิ่งหลายอย่างบัดเวลาเขามีเหื่อมีแห้งเขาก็หาได้อยู่ตอนเขาเมื่อยเขาบ่ได้ไปมันกับโบมีแมืนเนาะแมันมันบ่แมนมาสิมีกัน คูมือขูเว้นนะส่วนผู้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะมีเงินรับเงินเดือนเนี่ยว่าคลองมนชี้คลองใช่กระบอกให้งานอะไรก็บ่ได้นางจ้าคือบ่มีคนจ้างก็อยู่ก็อยู่ซื่ือคือเก่าอยู่บ้ซื่ิสออยู่กับเงินที่ว่าหามาได้ดำมึงมันสี้ซ้ำได้ดำซ้ำได้ของทุกอย่างมันก็แพงคูมือถีอว่านะแต่ก็เพล่อจะซองหนึ่งสามพันเมนของของบ่แท้นด้สามพันซองหนึ่งสามพันแกกินแกบาทเดียวหมดเลย ซื้อมาผิดซื้อเกือบหนึ่งร้อไหนกันยังมาได้กินลายมือเตอ๋อทสิได้ออเพคบแล้ว <c oughs> มือแต๋อแต่ว่าโอ้ย,ยงานกับแพงแล้วกูมือแมนมีแต่แน็แวงแพงเราลนลาชานั่งกับแปดเก้าพันเน<อ>าะแล้วบอกมาได้กินคนเหล่าลายมือเลยไปหันพคนชื่อหันย,ยู่สองคนกับเชียวผู้ชายเราจะไปกับเชียวจะบอ้องเชียวบ้านนนนโอ้ไปเกี่ยวเขาซอยบ่อเล้าหันนะเไปช่องมือเชียวนะ เมื่อนั่นโทษป่ะเจ้าได้ๆปรทันหรือเ่าหน them, oh. er ึ่งข้าวซอยนะี่ฝัน่าพ่อนไปไปบอได้กินข้าวน้ำฝันบ่กินน่ะแหละข้าวเขาเองกินอาหารเพฝันน่ะแหละเนาะอ๋ใช่าไหมล่ะตั้มโมหุงไปกำหมักตัมโมหุงนี่มันแดดเด้อตัมโมหุงปกิปึ่งแค่พันวันเนี่ยขึ้นมาไม่เมื่อยเนาะแต่ธรรมดาเห็นคือว่ากิน กินชมว่าเมือนั่นน่ะเห็นโอ้หัวตูพายกินชมมะขามมะขามว่าอะไรบางอย่างว่านี่เมื่อก่อนน่ะนะมือชื้อนะมาคามเออในหายนะได้เออเออในหน้ากับกระเบาจอนกระเบอลล่าเนาะมักสมอมือตเต็มมักสมอน่าจะเป็นมักสมอเออมือต็บิดอ่ะมักสมอหนะกระเบาลลาปัตเตอรีโวเนาะมือซื้อนี่กับ หมอกยอนมอขามอ๋อกัมอขามพันกับบริษไทถ่ายคลิปทางไหนบ้างราคาเกี่ยวเขาวบ่นะ้บริษัททางไหนแล้วก็บ,บุกเนาะบุกยังมาแล้วบุกอยากมาแล้วเวนาะคือว่าอะไรมุกไฟไฟก็อยากแล้วคือว่าอ <ไป S 2> <ล>ะไรช่วงนี้มันอยากเก็บเกี่ยวใหมว้มันแล้วมืดใน,นมือนัอ่นละลายได้สั่งพวกมาเป็นเร้าวันย้ายอันเช้าวันหนึ่งนาะคนวิ่งจันมาเห็ด การบัญชีในธนาคารสวรรค์ก็มาในพยินอีกไปสร้างน้องไปสร้างเป็นเงินอุจวะกันนั่นเนาะมากัะน้องดินนั่นแหละอ๋อถามเขาจะมาหลุดสองคันเลยเขาขี่รถมาเองบ่างก็หลุดวีกูคู่คนสองคนสองคันบ่ธรรมดา น้าว่ะอันนี้แหละคนดังแหละว่ะคนดังอ่ะมาพอกคนดังดังก็ดังแล้วดังตู่พาดังบ่มีอย่างเนาะดังสิบสี่เงินจะไปจะดังไทยในนี้แต่ดังไทยเนี่ยเขาเป็นคนแมนก็แล้วมันมีผู้ช่วยเนาะแมนเขากระดังอีกแบบหนึ่งเขาดังอีกแบบหนึ่งเนาะแบบดังชื่อดังเสียงระยะมาเนาะซาดนี่ก็ดีเท่าันเนาะอ้วยก็พอด้ว่าเออมีคนจดจำยังว่ามีคนเห็นเห็นเอินใจแมนกันยังว่ามีแบบอย่างนะ แบบมีเรื่องรล่าเสียครับทุกสมุดแบบจับสมุดต่างยี่ห้อเสียน้องผูต้ออย่างเมื่อนั้นและอย่างมาแต่อันตลาดซีโนเนาะนี่ผู้นำกลุนนี่นั่นมันก็ต้องมีคนหูจักเนาะแม่นค่ะเขาพอบางคนเขาจืดเขาหูจืดโอ้ตู้พายนาดาโอ้ยแม่นครับเห็นนาดายเขามีผู้ชงก็ชิมเมือชงผ่อนวัดอันชุ่มบบเพิร์มผมบอกมาบุญมาน่ะนี่แล้วโทนอับ่าวแล้วฟูรีนอับ่าวห้อ เป็นกาช่วยน้ำ <absorption> มูกน้ำมันได้แสนหนึ่งมือน่ะเหนื่อยเออนจะช่วยอยู่เหนื่อยแล้วก็บึงอยู่ก็บปติเปนดอกแมนอันนี้ไปอม่มีผู้เบ่งผู้นแมนแมนแมนน้ได เสือคนกับคนกับบุญแนหน่อยหนึ่งเนาะได้ขนาดนับไปเนื้อจนนั่นเไปตาห่างช่างนี้ก็มีผู้ม่ะมีผู่แใหม่อ๋อแบบแบบคือว่าอะไรบุญที่เขาร้างมาเขาสช้างเป็นแบบร้างได้ร้างแบบโน้นมีแบบคนทำไ้คนหู้จักเขาหลายคือว่าแหละบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เราคนบมูลูกผู้เราคนกับไป้สวยๆเจ้าเนาะโดยอย่างน้ำางเขเนี่ยนำทางเขากระเบิ้ลกับมีได้สมั้ขมือในบ่อเนี่ยขนาดว่าพระในวัดขยังมาจอดเอาขันเฮาบ่อานั้นเฮาไ่เคยเห็นเฮาบ่อเรืงแบบเขาชินนะซินตาเฮากับบวกก้าคือว่าคนเฮามันก็มีหลายรูปแบบมันหลายนั่นแหละทำเฮาวนี่โทโดยมันก็มีคนดีคนบดีคือกันนั่นแหละอยู่ใส้คือกันแล้วเมื่อนั่นนะมายอมมายอมลั่นหลุดไทยวะอืออือทำว่อคนนี้บ่อเขาจะยางคนบ้านถูกไหมเนย ันได้ยางได้ยางได้เลยได้อือเสี่ยวโทพดมาโวยกูยางแล้วว่ะมึงยาางกูสิเอาบแล้วกูสิไเอาบ่ได้ไปไปเยๆเด้อเฮาว่ะอือนั่งบ่ได้เฮานะว่าสิไป่ะโดยีชุมนนํากบ่ได้หลายดอกว่าเล็กน้อยจได้จบกันเนาะโดยบ่ได้บ่าวฮอดก็มาอือ ตัวอะไรคนเฮาเนาะมันก็ธรรมดาอมีอยู่ผู้ช่วยเรือคนพาไปหาไปมันก็มีหลายเนาะมันเป็นเป็นบางเทธอถ้าเฮามีโอกาสแตามันมีเวลามันตรงกันอ่ะนะมันตรงกันไม่ได้บ้านมันมีแหละมันเก็หันมีบอกคนหนึ่งกับคนหนึ่งอ่ะนะไม่เอ็นผู้ช่วยเหลือโดยเฮาอ่ะมันเป็นไปเนาะโดยแต่คนบริพอกัณฑ์เสื่อมาแต่ตรงเห็นผู้โดย เฮาแต่ต้องมีเมื่อเฮาก็ได้พญายอดใจเชโนเฮาน่าเออฮอดใจกับฮอดเชโน่ก็ใครจะเอาฮอดแมีนกันยังว่าย้อนมาอีกน้อยหนึ่งลังเมียบรถระยะทางมาอีกน้อยนึงว่งไปใช้ทางมันก็ต้องมีหลุดเนาะแมีนมันต้องมีคิดว่านะเฮาอย่างลำทางพูดรถยังรถทอดรถไทยเฮาก็เอาไช้กับขี่อะไรเนาะรถย่างมันว่าเฮาพูดจักคนเรื่งคนเคยแบบว่าเออคนเคยเห็นเขาฮู้จักเฮาเขาก็ทักทายเขาก็ถามถามเชื่อว่านั่นแหละ แต่ว่าชุนตัวเฮิร์มกับนมีผู้ระชงแล้พญาย่อยก็ไปเห็นได้จากสื่ออะเห็นที่แรกหลยในวะยินอยู่ผ่มได้ไปเรา,าอ่ะอ<ม>ือว่าอะ <ใน S 2> ไรเบียดไ,ไ,ไปเบียกมันเนาะมันก็ไปทางไกลแต่และคนมันกับบกคือกันเวลามันบวก,กังอ้าขาว่าแล้วกับหายแซนหนึ่งเพราะได้ขาน้ำมันหลุดจับมาคือว่าแหละเพราะได้ยินกันมาเนาะโดยเพราะได้ยินมาเพราะได้ยินมาอืมเล็กๆลน้อยไปหัไปไหน นว่าแล้วคนเมืองบ้านเมืองกันนี่แหละอยู่ในบ้านเมืองเขาเลยแหละอยู่ไปสิแหละสิงตานอยู่แบบนี้แหละตามลูกตามหลานเนาะตามลูกตามหลานบ้านนี้แหละพอได้ยังหน่อยก็ต้องมีคนเอิ้นคนทักคนไทยแหละใครกว่าอยู่แบบมหาบัจักไผมันก็คือว่าอะไรไปหาไปนี่กันเนี่ยมีอยู่จะหนอยมีอยู่บนหนึ่งมหาบัวเนาะมายามมาดามอะไรอไรกำลังใจ พอได้มาบ้านไป้ก่นั่นเนาะเอากรบเปได้นั่งอยู่แบบบบมีคนหู้จักมันกระยากอีกแบบนึงนะแม่นั่นคือพอกตู้เนี่ยโอ้ยไปใช้สอแบบว่าบวกตู้พวกหลนอนหรอกคือว่ามีคนสวยยุ่งสวยสูยอยู่แล้วไปหาดไปนี่ครับเอาหุ่นจักมาหู่จักลายคนลายคือว่าแหละก็แท้ว่าแสมุดสมุดว่าจำได้กับ ถัวโลกคือว่าอะไรเนาะถัวโลกว่าจกชั้นเสียถัวโลกเลยแต่ว่ามันว่าแล้วฉิดไปก็นอนหลับเนาะเลยอ่มันดังก็ดังใช่มันชันเห็นมันดังไปเนาะดังกัมียังกับยาแม่นยาท่เฮาบ่ได้ยังก่ชกระนั่นต่อไปเมืองไทยก็บ่เว้าแล้วเขาก็สวดอยอะไรปกันแหล้วนาะเอย FC แต่ละคนมันก็มีเนาะมีเออเห็นไหมได้ มันตกพงลงน้องแะไรเรื่อวันนั้นได้เรื่อวมันเป็นนด้แได้เบิ้ลหนึ่งเบิดแน่นมันก็ได้ห่างกันเนาะโดยโดยบางที่กะตามมาวันแต่เสียงดวงบมมันย่งจะได้ขึ้นหากันชัยเนีนยังบอกขาดก่อนว่าเดือนหนึ่งเลือนช่องเดือนมาจักสายแนนมันมาอีกนะชัยเนียนเก่าๆออันนี้มันมีสัตรูตหน่อยหนึ่งแต่ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อกลุ่นไปเนาะแต่ไม่ได้ว่าทามัน เอากระบบหูมันเหมือนเนาะกรแค่แค่วาไรมึงสาวเบื่องดวงเนี่ยวันเดือันจะแมนบแมนจกแมนแมนเอากระทำพันนั่นแหละเนาะแมนพันมาได้นอนนั่นมีอ่ะฝัตื่นมากกบบโบนี่ใช่ไหมมีแมนนคือว่าพันว่าเราจะขอรวยแล้วตื่นมาแล้วอันนี้ว่าตั้งดวงว่าเสียงดวงจวมาฟังเบ้องสี่เสียงชีหมื่นแต่ไม่ได้ว่าได้ดอกข่าวว่าลังเถื่อกลังเถือกลายคนอยู่ ในชีวิตกูนี้เนาะป้ามันไปปีหนึ่งช่งปีขึ้นเอากันก็มีแมนหลายแต่ว่าผนว่าใช้แน่นยังบรลาัอันนี้นี่มันก็ยังมียังมีอยู่จุดแบบว่าความดีความคิดฮอดคิดถึงมันยังมีก็หน้อยหนึ่งขนาดเอาผัวใหม่เวลานั้นกัมีผัวเก่าอันนั้นกัยังป้ากับผัวใหม่ยังมาผัวเก่ายังไม่หลายแต่กัาอีกทีก็คือกันเนาะเห็นหลายคนอยู่ด้ตอนนั้นผลว่านี มันมีศัตรูหนึ่งแล้วก็มันได้จีกงชกันเนาะกมเรียกว่าขึ้นอามากอะเท่าเท่าตายก็ลายจะมานี่ก็พังไปเลยแล้วมันก็มีจุดหมายจุดเล็กๆเนาะที่ว่ามันจีแยกงกันว่าแหละมันมมีเวรมนมันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งเชื่อบอกกเชื่อก็กับเชื่อยก็ทำบุเชื่อันพระพุทธเจ้าเด็กก็ไม่ได้แล้วคนเนาะอันนี้เปิดมาเป็นตามดวงนคนเท่ากับ ม mm. ูบเาเสือแต่เฮาเสือกระชากมันเฮาก็ต้องเสือแมนเฮาเสือเขาประทือะ้อยู่แล้วเนาะแมนก็คือลงวัดเนี่ยใชลงไปยังเพราะว่าแมนลงไปก็เพื่อว่าเสืออันศาสนาเลยเนาะแมนเฮาก็ต้องเสือ,อเออศาสนาพระพุทธได้บ่ได้เฮา,า,าก็บ่จักอะไรเฮาก็เอโบ่ได้ก็ไมสิฮู้จักเนาะทางไปทางไปตามดวงตามดวงเพิ่นเว้าเพิ่นว่าบ่วิทย์กันเด้อเจ้านี่ยังเฮิงก็บ่เกิน2เดือนสุดวาระ ยิงตามอยู่แล้วเนาะยิงตามเพื่อกบูงไล่บอกไปมือไล่อายุใส่ชรกันน่ะนะคนประว่าอ้าวมันคาดผู้โเมีแต่กี่สั้นแล้วฉั้นแล้วจะเอาเจ้าคนท่วงล้นนะไปมือเลยมันตีเท่าที่ัวหักอันนี้มันมีจําเป็นอย่างที่มันมีความจเป็นสิความแบบว่าเขาใจกันเนาะปตูมันมีมันหักมีคนเฮาขนาด กะนาเอากินข่าเลยนะเอายังยำลินจะกล่าว่าเจ็บว่าอย่างฉันมันนังมีบัาดผิดพลาดนะแทงแต่แท้แน่นคือว่าระวังอยู่มันก็ยังมีบาดผิดพลาดแต่ว่ามาอื่นเนี่ยเสี่ยงดวงบางอีกเสี่ยงยังเสี่ยงชีนะโอ้มาจีบไปนทำกันแบบมันเชิดผมมีแล้วแบบผิดเสพษาแถวบ้านก็มีคือกันเอามว่า จำจำหมดว่ามีผู้สาวเซนี่กะสี่ว่าน้ำจัง่วัดกะว่าวจะดเสาะเไม่ห่างไม่มาเห็นเราก็แซลจดแล้วในบ้านเนาะขันมาสมุดเรามีผู้สาวหมักในบ้านเนี่ยก็เซลจาสมุดเฉยๆนะพตเจอจำหมดเอาแค่เรื่องสมุดน่ะนะเขาก็ยังยังเมว่อวานตรงนี้เนาะเออยังเมว่อวานก็คิดว่าคิดว่าจะเอาได้จังหวะคิดว่าจะได้ยูโอ๋อทำให้กระเบื้งกระเจ้าเนาะโดยโดยวันนี้ยังว่า คอยกับเจเลี้ยงเจ้าแหละคอยในนี่ไห้ในน้าในม้วนตองวาถือกันนะพ่อตุ๊กนะมันถืออ๋อหัดตองวาถือกันเข่กันอะไรอีกตามเทวะเลียนเซลเรื่องว่ามันก็ธรรมดาเนาะคนเอาเมนเห็นบัวไผ่ไปหัดไปนี่ก็โอ้ยคือเห็นอุ้มสาวเลยคืองานเพศชายสี่ห้าก็ยังเซลนาะบางเถื่อนะเออแท้จริงเนีโอ๊ยมันก็เฮาก็บบริคิดไปใช้มากมายเราก็ธรรมดาอ้าวค่าตัวบอยบอยยากมืออื่นนี่ มากก็ดีผู้ได้ลงวัดเถอะเนาะไปสัมภาษณ์กันอยู่วัดถูกกองบุญบูโรดแห่งขักแล้วนะคำว่ายากโดยโดยยากเยากนะพ่อทวดเด้อคอยกะยังให้คำตอบบ่ได้อะนะถือมันเอาว่าเฮาว่าไปก่อนแบบเอามาบ่ได้เด้มันสิเสียความตั้งใจอะนะเฮาก็คำว่าว่ามันบ่ยากเนาะ่บ่ยากคบุญยากมันนีทางไปแน่โดย ต่างมาทำบุญนากันไหน่อยก็ได้ใช่จีแต่ในนพวกอิสรกทุกคนกันด้วยตุ่มอะตุ้มแผดบ่อตุ่มยงบ่อเนาะโดบ่อโอ้เลยหายหนาหายตาโทษก็จะเป็นยังไงคนใทยคนพันบ่ว่างคือกันนะพี่ตัวบ่บ่ว่างกะมันเป็นยังไงโทรศัพท์นะนี่แต่ว่าแจ็คติดอยู่ตืดตืดติดต่อมาได้โลดนะโอ้มันไม่เคยมีสัญญาณมาหรือว่ายังไงบ่ บัดคอยโทรไปหาเพื่นกันยังบุกคอยติดในประจำปีต๊ดๆมันก็ตัดไปเออขอบอยโทรโทรศัพท์มือถือเหมืนบ่ได้ติดอยู่คันหนึ่งตัดต่ออะไรมิจะเบว่างนะช่วงสายบ่คนบอสากแบตบ่บ่กูเหมือนไงบางทีกะที่คอยไปหาเพื่นกะโทรไปมันจะโทรยุตแบบมันบุกคอยติดนาะมันชันนั้นบุกคอยดีบ้านเพื่นชันนั้นบุกคอยดีคือว่าอะไรเขาใช้คนละลักกันสมมติว่า คือเราสีลงเถาะลงคลิปแล้วก็ลงแต่ค้างนอกไปเนี่ยนะแต่ว่าเ,ออเขาในบ้านเพนเขามันบมีสัญญาณน,นะสัญญาณมันขาดนะออแต่ว่าออออแต่ละบ้านสัญญาณมันคือกันนั้นมันใช่พอกระพู้ว่ามันเป็นอย่างน่ะนออขนาดอยู่เพื่อนคือกันอยู่เพื่อนคอยในยู่นสองทุ่มหรือว่าแปดโมงอะ่ะออด เข้ามงนะ่ะสัญญาณหายเลยอ oh. หรือว่าคนลินหลายา่หรือว่าจังไดเนี่ย,ยงลงคลิปหยังเห็นอยังกันยากขอะตูไ้ก่อนเลย,ย,ง,ยง้ายคมันว่หหลับไปมันก็คุยกันโมรู้เรื่องอะโม,มลูเรื่องจะแอบแอบอัแต่อนจะแสงมันแบบมันขาดขาดเขินๆนะเฮาเลยากคือว่าอะไรถึงตื่นมาโดยโดยเดมันนี้คลิปนี้กะไม่มียังไงพ่อแม่ที่นอาจะที่หายปรตูมอี่เาที่นน้เขาก็บอกงี้ปรดใดขึ้นือ พอได้มอบุญมื่นมอบุญหมดท่านแล้วอมื่นจะไม่มีเงินหรือแสนสิบพันเลยสินะเลยก็จะได้ขอตู้พอได้ซื้อว่าซื้อขนมซื้อเส้าได้เทนะซื้อขนมเส้ากันกบุญไปซื้อขนมโส่งเขากินแล้วมืออื่นสร้างคำบางัานนั่นเจ้าได้เสาวสั่นเนาะเนามันก็บุญกงทานโดยพอตู้มืออื่นก็จะไปทำบุญทำบุญหน่อย น้องสาวทำควาบุญนะโดยน้องสาวพอดู่ทำความบุญไปบ่างทำน้ำน้ำแม่น้ำแม้เยเนีอันน้ำน้ำลูกเพื่อนเน่ะน้ำแม่ในกองหนึ่งน้ำลูกกักองหนึ่งโดยโเจ้าของเนี่ยก็จะเห็ุต้นผาาไปน้ำเพาะห้พ่อให้แม่อะไรเนาะอ๋อสิบสามพันเนาะสิบสามพันก็ได้่านไปก็ได้ว่างในรวมบุญกับเพิ่อนเิดหน้อยเนาะพอดูเนาะคลิปนี้กับผมมียังหลายพ่อแม่พี่น้องเลยจ้ะ เอากลับมาเยี่ยมมายามทางพอตู้นั่นแหละการเสียหายพอตู้ไปกินข้าวกินน้ำแล้วแหละเอากลับมาเยี่ยมยามเพิ่นกตขอขอบคุณขอบคุณน้ำเอ็ซีทุกคนที่หกักแพงก็หายกำลังใจทางบ่าวโวยแล้วก็ทางพอตู้พายในออในู้เพิ่นเอ็พี่น้องแต่ก็มีคนหักคนช่งอะไรมันก็นคือกันนั่นแหละน้องพอตู้เนาะเดี <นะ S 2> ดด๋วยวเดสบายดีพอตู้โดียสบายดีมันก็มากก็ได้แต่เช<ด>้ากับ